ครับ ไม่ได้มาครับ
ยูริก็มานะครับ
ไม่ได้มาครับผม
ที่แบบอะไร เขาเปลี่ยน รับเชิญยูรินะนี่
วันที่สิบเอ็ด
โตเกียวมิวสิกรับเชิญยูริโตเกียวมิวสิก
เกี่ยวคือพวกขอเกี่ยวกันมา
เขาเตือนเสื่อนโคมาแจกมูเหมือนจะขอบอกว่ากินก็คือไม่ เห็นไหมเขาน่ารักอยู่ ส่งมาลัยสามแสนสองแสนอยู่ เกียร์ได้ไหมนะ
คำเตือนว่าอยากนะครับ
อันนี้ชิมมาซื้อมาไปกินกันนะชิมไอ้เห็นเราอาหารทุกอย่างเนี่ย
อันนี้เพื่อนเทศไปให้เพื่อนจะไปให้กันเลยเฮ็ดกิน
เนี่ย
จะมีฐานะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับ
ที่รักเสียงดี ตึ้ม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 แล้วจะแล้วจะหาเพลงพิเศษมาเล่นไหนเมื่อ แบบใหม่ๆพิเศษ
มีโชว์พิเศษเหรอเออ
เตาง่อย เตาง่อย
เราไม่ดี วาซาบิชิมเลย มันหวานนะ ว่าทำไม
เทียบท่าแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่เนาะ
เทียบท่าแล้ว
ไปโทรหาดอกจะตั้งตาย
น้องลีโอไปเข้าห้องอัด เข้าห้องอัดครับวันนี้น้องลีโอไม่ได้มาครับ มาแน่นอนครับวันที่ห้า
เค้กไปอุ้ม เค้กเยอะมากบุฟเฟ่เค้ก อยู่ไหนมาตั้งแต่นี้ แต่
วันที่ห้านะครับ คลิกลิงก์เด้อครับพี่น้องเรียกเข้าไปในไลน์ครับผมทักถามได้เลย โต๊ะหน้าราคาเท่าไหร่โต๊ะหลังราคาเท่าไหร่ครับผม
สองพัน
เริ่มขั้นสองเริ่มต้นสองพัน
เริ่มต้นสองพันนะครับ
ข้างล่างเริ่มต้น
อาหารบุฟเฟ่โอเค
พันหกแน่นอน
แต่ว่าคันจะเป็นแบบ
สลาดสองพันบรรยากาศวิว
เออล่องเรือเนาะใช่
เนี่ยเอาวิว
ดูวิวดูอะไรก็แบบ
สองสามที่แอบ
บนนะใช่
เป็นร่มแบบบรรยากาศแบบ
แต่ทุ่มหนึ่งไงทุ่มครึ่งสองทุ่มมันก็
นี่ไงตัวเกมสิ่งที่
นี่ป่ะอ๋อแบบนี้เนาะ
เออ แค่เรื่อง นี่ พี่รามครับเท่าไหร่
คนดูเจ็ดพันสามครับ
พูดไปเลยเป็น ไม่ค่อย
เจ็ดพันสาม
บอกนี่น้องเพลงน้องนี่เดี๋ยวไอซีรู้เรื่องด้วย ไม่ว่าเขาอ่านที่บอกคนนี้นะสีชมพูอยู่แล้วลูก
ไม่งั้นผมเลยไม่อยากเว่าแต่ว่าเว่าไม่รู้เรื่อง
บอกลูกมันต้องหาเขา
ว่ารู้เรื่องกันต้องเว้า
วันที่จะเราหูอยู่ เราหูบอก
เป็นยัง
คนหนึ่งถามอีกคนก็ตอบไม่อีกคนก็ถามมา หาอีกมันก็ตอบก็จบจักเทีย หมอเพิ่นถาม
มาทุกคน
เนี่ยนะ
มาเต็มวงทุกคน
มาทุกคนครับหมายถึงมือเล่นคอนเสิร์ตนี่มาทุกคนแต่ว่ามันนี่บ่ได้มาแต่ลีโอตัวไปอัดเสียงครับ
เดี๋ยวหายป่วยหายป่วยเสร็จก็ไปอัดเสียง
ครับผม ยูริกับบ่ได้มาครับวันที่สิบเอ็ดนะครับอยากเจอน้องยูริที่ศรีสะเกษครับรับเชิญ
รับเชิญ
อ่ารับเชิญน้องยูริ
ต้องใช้คำว่ารับเชิญว่า เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวง
อ่า
คือของมันเพราะเราเป็นศิลปินค่ายเป็น
รับเชิญน้องยูริโตเกียวมิวสิคที่เวที
โตเกียวมิวสิค
ครับผม
ให้เป็นโตเกียวมิวสิครับเชิญโตเกียวมิวสิคน้องอยู่ที่โตเกียวมิวสิคมาเต็มวงโตเกียวมิวสิคและมีอยู่ที่โตเกียวมิวสิค
อืม แล้วก็โตเกียวมิวสิคก็มาครบทุกคน ฝากบอกแม่แซมหน่อยตัดผมเปรี้ยวสวยดูลุคสดใส แม่แซม
ออกไหน
คือแม่ซีพ้นลำเอง
แม่สีบนลำหรอ
รับเชิญไหมแม่สี
แม่สีหอม
คือมีซีอะ
อะไรสีคนใหม่หรอ ชื่อว่าอะไร สาอะไรนะสาจี
สาเกตสาเกต
สาเกตอะไรล่ะครับ ยินโซ่สิครับพี่น้อง
อาหารเนี่ยกินแบบไม่อั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ คือ ใครที่ไม่เคยมาอยากให้มาประสบการณ์ใหม่ ใครที่ไม่เคยมาผมอยากให้มาลองมาลองมาเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับวันที่ห้า เอาแม่นกมาขึ้นเรือสำราญนำด้วยจ้ะแกมาตั้งแต่วันที่พรุ่งนี้แล้วนี่
มีจำนวนจำกัดนะถ้าเต็มก็คือเต็มเลย
ใช่ ใช่มันได้กี่คนนี่ อุ้ยได้สามร้อยคนเองเหรอ
ใกล้ชิดมาก
เออที่อุ้ยพี่น้อง สามร้อยคนหนึ่ง แบบ
ศิลปินกับไรเบิงอาหารกัน
แบบนี้คือจะคือจะเต้นมั่นมากสันเต้นไม่ได้ขาตกเรือ
อาหารเลิศ
เต้นได้ น้ำตาลพูดไม่หยุดเลยสันพูดเรื่องอะไรวะ
กินหรือพูด
อ๋อกินไม่หยุด
เขาเขา
ที่น้ำตาลคุมเต็มจานอยู่ผู้เดียว
โอ้ยไอ้กล้องกินไปแล้วแปดอัน
น้ำตากินกุ้งคนเดียวไหมนี่
ไอ้กล้องกินแล้วไปแล้วแปดอัน
กินคนเดียวไหมนี่กุ้งหาดหนึ่งนี่
ดูหลักฐานสิ
จอดเรือแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ไม่นงก็มากรุงเทพพรุ่งนี้แล้วนะคะใช่ไหม
ใช่ไม่รู้จะมาเซอร์ไพรส์
เพราะว่านารอดไปนอนห้องหนูวันนี้
หรอ
มาเซอร์ไพรส์ขึ้นคือหูสัน
ซึ่งแบบแบบ มันจะให้ก็บอก
แม่นกมาเซอร์ไพรส์คือบอกคือหูสันมามาเซอร์ไพรส์
ใช่เดี๋ยวออกไปก็ไปกินอีกไม่ต้องดราม่าเขามาเขาสั่งเขาสั่งให้บึงซื้อนี่เรากินยัง คิดว่าดราม่าอย่างตัวหนึ่งมาประมาณอย่างสับกวกอยู่ ผ้าบึงผ้าบึงอย่าดราม่า
ใช่
เพิ่นจ่ายได้ซ้ำนี้เพิ่นให้เบิ่งตัวอย่างตัวอาหารนะซื้อกันนั่งกินเพิ่นเบิ่งว่ามันมีอาหารอย่างแน่เนี่ยเพิ่นจ่ายแบบนี้เอวหลอดไหล สิเบ็ดมันมีซ้ำนี้กับกินซ้ำนี้เออ
แล้วตัว
เข้าใจบ่ บ่ได้มากินเขานี่มันไล่สดว่ามันที่หาเด้อมีคอนเสิร์ตเด้อมีอาหารประมาณนี้เด้อเขาหูอยู่เพิ่นน่ะเขาหูอยู่เขาบ่ได้นั่นเขาเตรียมตัวมาแล้วเขาหูจักอยู่ อืม เข้าใจบ่ อันนี้ก็บอกเขามาอยู่แล้วเขาว่าเอาเขาว่าเขาว่าพิศวามานั่นเขา น่าจะ ลองสอบมาแล้วกินมาแล้วเนี่ยเพราะเขากับหูอยู่ว่าเขาต้องมาเฮ็ดงานนี่คือเวลาทำงานไม่มีใครมานั่งใจกินตั้งใจกินเรื่องเป็นราวหรอก
เราพาพ่ออันนี้
เออ
เดี๋ยวขายของบอสแต่มาขายของเหรอ
เขามาขายของจองบัตรจองตัวกันพี่น้องเขาจะมาโจกตากัน ยามมีศึกเราช่วยกันลบ ยามเราลบลบกันเอง
อยากบ้าน
อืมยังไม่มีศึกเราลบกันเอง
แต่นั้นอยากไป
ก็ดีนะ
ก็ไปลง
ลบเออ เออ
เอาอะไรอีก
นี่ไงน้ำเปล่าค่อยไม่ได้กินเลยดูเอาไหมลูก ค่อยไม่ได้กินเลย กินแก้วพ่อหนูจะเสียงดีมีเสน่ห์หน้าตาดีคนชื่นชอบ เก่งนะร้องเรื่องของเพลงเก่งนะ
เอาสักสิบ
แต่ว่าเวลาเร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 าเศร้าเนี่ยเดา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  เอามาละใส่เพราะเขากวางให้ เดาเพราะเขาประแดกให้เดาเป็นจะรุดแม่ หนูต้องหนูต้องว่าเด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 าจังบาไหมลูก ใช่ไหมอย่างนั้นเดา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 ไฟดูด